สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้เราก็ได้ออกมา โกสุมนะครับ อันนี้เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าแปลงแรกที่ผมมาปลูกนะครับ สังเกตว่าหญ้าที่หนาหนาเลยนะครับ นี่ครับแปลงนี้ หญ้าหนานะครับหญ้าแต่ว่าบ่ได้ตัด ให้มันเรียบนะครับเป็นปล่อยยาว คือถ้าพอ เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็เลยปล่อยยาวแต่ว่าหนาครับ หนาแบบเดี๋ยวบ่เห็นดินเลย นี่ครับเห็นแล้วครับ ถ้าเกิดเป็นนอตรงนี้คือเท้าเครือยาวเลยนะครับนี่ นี่นะครับ หญ้าแปลงนี่นะ อันนี้เป็นน้องงัวมาลามนะครับ หญ้าก็ มีหม่องสูงหม่องต่ำ ปกติหญ้าที่เต็มแปลงนะครับอันนี้เฮ็ดทางเข้า มาเอาอ้อยนะครับ มาจากแก่อ้อย นี่นะอ้อย ก็เลยเป็นหญ้าสองแปลงนะครับ อันนี้แปลงนี่ ตัดนะครับมีพระเจ้ามาตัดไปเอาแนวไปเฮ็ดเป็นแนวนะครับไปปลูก นี่ครับสังเกตว่าหญ้านี่ โป่งขึ้นมาแล้วนะครับแทงยอดขึ้นมาแล้ว นะครับ แปลงนี้เรียบนะครับพอมีการตัด นะ
แต่เรายังไม่ออก
นี่ครับมองได้ว่าได้ตัดนี่ครับก็จะเป็นประมาณทั้งสี่นะครับมองได้ตัดแล้วก็จะเรียบนะครับ อันนี้คือมีการตัดแต่งต่อนะครับ ตัดแต่ง
พ่อถ่าย
นี่นะคะ อันนี้มาทำอะไรคะ
มา
บ้านไหนคะ
บ้านปู่ค่ะ
อันนี้กำลังอยู่ในแปลงหญ้าอะไรคะ
แพงกูล่าหรือว่า อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อันนี้เหรอคะเจ้าของแปลงหญ้าแพงโกล่ามาดีมีสุขค่ะ
หนูไม่เห็นด้วยห
ใครชื่อมาดีคะ
นูค่ะหนูตัวสูง
ใครชื่อมีสุขคะ
หนูค่ะหนูแขนยาวมาก
เหรอคะ นี่นะครับ หญ้านี่หนาครับหนาเลย นี่ครับสังเกตว่านี่ครับอันนี้หมองตัดนะครับอันนี้หมองว่าได้ตัด นี่นะครับ นี่สิว่าเห็นพื้นดินเลยเพราะว่ามันหนา นี่นะครับ
ไม่เห็นหรอกอ่ะ
นี่ครับ อันนี้เป็นอังวรามนะครับก็จะมี ห้อย
<laughs>
อันนี้แปลงนี่ที่มีหญ้าขนหลายนะครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่คือหญ้าขน
หญ้ามันเต็มมากเลยค่ะ
นี่คือตอหญ้าขนที่
หนูเอาขนมมาด้วย
อยู่ในแปลงหญ้านะครับนี่อันนี้คือหญ้าขนเขาก็บ่ได้เอาออก
มันเหมือนออกอ่ะพ่อ
เพราะว่านั่นก็ตัดให้งัวผสมไปกินกันไปเลยนะครับ
เนี่ยหนูดึงออกละ
ก็เป็นส่วน นี่มองนี่หนาครับนี่ นี่ครับ หญ้านี่ยาวขนาดเลย อันนี้คือเอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ได้เลยนะครับ นี่ สามารถเอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ในการ ปลูกได้เลยเพราะว่าหญ้ามันหนา
เพราะว่าหนูจะไม่เห็นพื้นดินเลยหนูไม่รู้จะไปทางไหนดี
ถ้าตัดออกตัด ตรงนี้ออกแล้วก็ปล่อยน้ำเข้านี่ก็คือหญ้ามันก็ติด ขึ้นมางามอยู่นะครับแต่ว่าความหนานี่ผ่านเลยครับ อันนี้คือหญ้า หน้าหนาว นะครับ
อันนี้หนูดึงออกเลยพ่อ
นะคะ หนา โอเคครับ
จ้า ฮะฮะฮะ